เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะพบกับผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมครับผมก็ไม่เจอกันนานนะครับ เนื่องจากมีหลายคนเนี่ยขอมานานแล้วแหละเพิ่งว่างทำให้ครับผม <laughs> เพิ่งว่างทำให้นะฮะกับนี่เลย 10 เกมมือถือญี่ปุ่นนะครับ ก็รวบยอดเลยแล้วกันเนาะไม่ได้ทำ3เดือนจัดให้เลย 3 เดือนนะครับ แล้วก็จะคัดมาแค่ 10 เกมที่มันโดนจริงๆเท่านั้นในช่วงระยะเวลา 3 เดือน นะฮะแล้ว เกมที่มันน่าสนใจนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปด้วย ผมเตรียมมาให้ทั้งหมด 20 เกม นะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกแหละ เดี๋ยวมันจะยาวไปเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเพราะนั้นจะเอาแค่เด็ดๆ 10 เกมนะครับ ว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2017 เป็นต้นมาจนถึงตอนนี้เนี่ยมีอะไรเจ๋งๆบ้างนะครับ โอเค เข้าเรื่องกันเลยนะครับ เอาเกมแรกครับผมนี่เลยครับ Dissidia Final Fantasy Opera Omnia นะครับ ก็สั้นๆเลยรวมญาติ Final Fantasy นะครับ มาแทบทุกภาค นะยกเว้นภาค 15 นะ รู้สึกที่จะไม่มาแล้วก็ภาคย่อยทั้งหลายแหละ มีตั้งแต่ 1 11 ก็มี 14 ก็มีนะ ที่เป็นภาคออนไลน์นะครับ แล้วก็ พวกอากิโตะมีเหมือนกันนะครับ Final Agito นะครับ ก็จะมีการอัปเดตตัวละครเข้ามาเรื่อยๆ ปัจจุบันก็น่าจะทะลุ 30 ตัวไปแล้วนะครับ การเล่นก็จะเป็นแนวแบบturn based แต่ว่า มีการผสมผสานระหว่าง เกม RPG กับ Dissidia ด้วย เพราะว่า Dissidia เนี่ยจริงๆ มันเป็นเกมใน PSP นะครับ PS4 ก็มีใช่ไหม แล้วก็มีแบบเป็นเกมตู้ arcade ด้วยนะครับ นั่นแหละมันก็จะเอาระบบบางอย่างของ Dissidia Final Fantasy มาด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ในเวอร์ชันมือถือนี้ก็สนุกไปอีกแบบครับ สำหรับเกมที่ 2 มาเลยครับ FIRE EMBLEM HEROES นะฮะ ก็เปิดให้บริการใกล้เคียงกับเกมที่ 1 เลยนะฮะ อันนี้ก็คือนะเป็นซีรีส์ Fire Emblem เนี่ย เป็นแนววางแผนจากหนึ่งในซีรีส์สุดฮิตนะครับ มีมาหลายภาคมากๆ และอันนี้ก็คือจะเป็นภาคแรกที่ลงมือถือ กราฟิกทำออกมาได้ค่อนข้างน่ารักนะครับ เล่นง่ายๆ ไม่ได้เล่นสลับซับซ้อนอะไร ใช้เวลาเล่นแป๊บๆก็จบด่านนะครับ ที่ผมสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเกมนี้เนี่ยติดอันดับ 1 ใน 10 ของการที่คนเนี่ย จ่ายเงินนะครับให้กับเกมนี้นั่นเองนะครับ หรือในภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าอะไรนะ Top Grossing ใช่ไหม ผมเห็นอยู่ที่ 1 ที่ 10 เนี่ย1ถึง10 เนี่ยมาตลอดเลยตั้งแต่เปิดให้บริการตั้งแต่เดือนมกราจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ แล้วก็ผมก็เห็นเพื่อนผมที่เป็นฝรั่งเล่นเกมนี้ด้วย โอ้โห เปิดกระปองเอาตัวละครที่เขาชอบมาโชว์กันในเฟซเยอะแยะไปหมดอันนี้ก็คืออาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ เติมเงินเพื่อเปิดกระปองแล้วก็หาตัวละครที่ชื่นชอบนั่นเองนะครับ กับซีรีส์นี้ใครที่ยังไม่เคยเล่นลองดูนะครับ อันดับที่ 3 ครับ เคยนำเสนอแล้วนะฮะ ตอนนั้นเป็น closed beta แต่ตอนนี้เปิดให้บริการเต็มรูปแบบแล้วครับ Knights Chronicle นะฮะ ก็สนุกมาก ๆ ครับ จาก Netmarble Japan เป็นเกมมือถือญี่ปุ่นนะครับ ไม่มีเกมภาษาอื่นณตอนนี้สำหรับเกมนี้นะครับ ก็เป็นเกมแนว RPG วางแผนตัวละครคือออกมาทำได้สวยงามมาก ๆ กราฟิกโคตรอลังการนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือเล่นได้ทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนนะครับ ตัวละครนะครับทั้ง 2D ทั้ง 3D น่ารักมากนะฮะ แต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวของมันคือ rate กาจะปองจะโหดไปไหน คือเกมนี้มันจะมีตัวละครแบบแบ่งเป็นเกรดชัดเจนนะเกรดดีที่สุดก็คือเป็นพวกภาคีอัศวินขาวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้ในเกมมีอยู่ 5 คนด้วยกันโอ้โหไอ้พวกนี้เปิดหายากมากนะครับเกรดที่2คือไอ้พวกที่อยู่หน้าตู้กระจะปองไอ้พวกนี้ก็เปิดหาโคตรยากเลยเกรดที่3คือเป็นตัวละครทั่วไปที่มีอยู่ไม่มีอยู่ในหน้าตู้นะครับและเกรดสุดท้ายคือพวกสิงสาราสัตว์ทั้งหลายแหละใครที่เคยเล่นเกมนี้นะครับรีหาตัวละครเนี่ยรู้เรื่องเลยครับว่า ไอ้พวกภาคีอัศวินขาวเนี่ยได้โคตรยากเลยนะครับคนที่รู้จักนะครับของผมเนี่ยเขาใช้เวลา1เดือนเต็มๆในการรีหาภาคีอัศวินขาวนะครับก็ถ้าได้แล้วก็คุ้มครับเพราะว่ามีคนต้องการนะครับซื้อขายเป็นจำนวนมากเอาเป็นว่าใครที่กำลังหาเกมแนว RPG กราฟิกสวยๆเกมเนี้ยสุดยอดครับ อันดับต่อมาครับก็เคยนำเสนอไปแล้วเช่นกันครับใน Closed Beta ครับอันนี้ก็เป็น open เรียบร้อยแล้วนะครับกับเกม God Eater Online นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็บอกว่าเกมนี้มันคล้ายๆในเวอร์ชัน PSP เลยภาค 2 ใช่ไหมอะไรอย่างนั้นนะครับก็สั้นๆเป็นเกมแนว MMO Action นะครับทำร้ายมือถือกันมากเพราะนั้นใครที่มือถือไม่แรงเนี่ยจะรู้สึกเลยนะและเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่ญี่ปุ่นด้วยก็อาจจะหน่วงบ้างอะไรบ้างนะครับตอนที่เปิดให้บริการวันแรกนี่คนถล่มเลยอะคือบอสออกมาแป๊บเดียวตายแป๊บเดียวตายแป๊บเดียวตาย <laughs> คือแบบโอ้โหคนแห่กันเล่นถล่มกันมากมายนะครับสำหรับเกมนี้เอาเป็นว่าใครที่ชอบแนว MMO Action นะครับแล้วก็ชอบซีรีส์ God Eater เนี่ยลองเล่นกันดูแล้วกัน อันดับที่ 5 ครับเกมนี้ไม่พูดไม่ได้ครับ Onmyoji นั่นเองนะฮะก็เกมนี้นะครับสร้างปรากฏการณ์นะครับ1วัน1ล้านดาวน์โหลดในเวอร์ชันจีนนะครับแล้วก็ตัวเกมมันก็แง้มๆไว้ด้วยว่าจะมีเวอร์ชันญี่ปุ่นแล้วก็จริงด้วยครับเปิดให้บริการมาไม่กี่เดือนเนี่ยก็มีการเปิดเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับ ให้กับเกมนี้ซึ่งก็ถล่มทลายเหมือนกันคนโหลดเล่นกันเยอะเหมือนกันนะครับก็จุดเด่นของเกมนี้คือ ใช้คำว่าอะไรอ่ะเนื้อเรื่องก็ดราม่านะครับเป็นเกี่ยวกับภูตผีปีศาจนะครับก็ Onmyoji เนาะก็คือจะเป็นพวกภูตผีปีศาจญี่ปุ่นนะครับแล้วก็กราฟิกที่ทำออกมาเป็นแนวสไตล์อนิเมะยุคโบราณซึ่งยังไม่มีเกมไหนทำกราฟิกแบบนี้นะครับก็ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยสนใจนะประกอบกับการเล่นที่มีการวางแผนนะครับเล่นคนเดียวก็ได้เล่นเป็นตี้ก็ได้เรียกได้ว่าสนุกดีครับ โอเคนะครับก็คราวนี้ผมจะขอนำเสนอเกมเกี่ยวกับแอนิเมะบ้างครับก็น่าสนใจเช่นเดียวกันครับเดือนมีนาเนี่ยเป็นเดือนที่เกมของจากแอนิเมะเนี่ยมาเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ตั้งแต่โบราณกาลเกมมือถือตั้งแต่ปี 2009 มาเลยเดือนนี้คือมาเยอะมากจริงๆครับแล้วผมก็คัดมาให้5เกมนะครับอีกเช่นเคยนะครับเอาแต่ที่ ผมสนใจแล้วก็เป็นกระแสในเมืองไทยก็แล้วกันนะครับ เกมแรกเลยนะครับ Tokyo Ghoul re invoke นั่นเองนะครับถือเป็นเกมที่ 2 แล้วนะครับที่ลงนะครับของซีรีส์ Tokyo Ghoul นะครับใครที่เป็นแฟนๆของแอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยโหลดมาเล่นกันอย่างล้นหลามนะครับก็จะเป็นแนว RPG ที่จุดเด่นของมันก็คือว่าเราสามารถสร้างตัวละครของเราเองได้ด้วยเป็นระดับ SR ก็มีสายให้เลือกมีให้เลือกด้วยนะว่าจะเล่นเป็นฝ่ายกูหรือฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งผมไม่เคยดูแอนิเมะเรื่องนี้ไม่รู้จะเรียกว่าอีกฝ่ายว่าอะไรนะครับ นั่นแหละเพราะนั้นก็คือทำให้ คนเนี่ยสนใจเกมนี้เป็นจำนวนมากนะครับ เกมที่2นะฮะก็นี่เลยครับเป็นที่ฮือฮามากครับเป็นเกมแรกเลยที่เราสามารถนำสาวๆสุดเซ็กซี่มาโพสท่าถ่ายรูปได้นะครับนี่เลยครับขออ่านเป็นสำเนียงญี่ปุ่นก็แล้วกันโทราบุรุนะครับก็คือภาษาไทยจะเรียกว่า To Love Ru ใช่ไหมครับไอ้โทราบุรุเนี่ยมันเป็น คำมันเป็นการเล่นคำของคนญี่ปุ่นนะครับให้มันคล้ายกับคำว่า trouble ของภาษาอังกฤษที่แปลว่าวุ่นวายนู่นอลหม่านอะไรอย่างเงี้ยแอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างโหดนะครับถ้าใครซื้อ CD มาลงมาดูนี่ก็ออกแนวแบบ18บวกเลยนะครับแต่ก็คือถ้าเกิดใครดูที่มันฉายตามทีวีซีรีส์หรือมังงะนี้อาจจะมีการเซ็นเซอร์ไปด้วยนะครับเอาเป็นว่าก็เรียกได้ว่าแปลกดีสำหรับเกมนี้นะครับจับสาวๆโพสท่าถ่ายรูปครับ เกมที่3ครับอันนี้เหมือนกันครับ BTOOOM Online นะฮะบางคนก็อ่าน BTOOM เฮ้ยทำไมเขาอ่านว่า BTOOM วะทั้งที่ญี่ปุ่นมันเขียนว่า BTOOM เกมมันก็อ่านว่า BTOOM อะไรอย่างเงี้ยผมเลยไปหาข้อมูลมาปรากฏว่า แอนิเมะเกมเนี้ยเวอร์ชันไทยอ่ะเขาอ่านว่า BTOOM อันนั้นก็เลยเป็นที่มาสำหรับเกมนี้ก็จะเล่นเหมือนในแอนิเมะเลยใครที่ไม่ได้ดูก็ขอเล่าคร่าวๆกันละกันว่ามันจะเป็นแนวแบบเอาชีวิตรอดนะครับ Survival แล้วก็มีระเบิดแต่ละคนก็จะมีระเบิดไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยระเบิดเกมนี้ก็จะมีหลายแบบนะครับมีระเบิดแบบ homing นะครับติดตามระเบิดไฟระเบิดตั้งเวลาอะไรแบบเนี้ยพิษอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็ ที่สนุกของมันก็คือว่ามันเล่น multiplayer ได้ไงมันเลยสนุกทำให้แบบว่าเฮ้ยต้องชิงความเป็นหนึ่งให้อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายให้ได้นะครับก็ตามแอนิเมะเลยครับสำหรับเกมนี้เหมือนกันครับ BTOOOM Online เกมที่4ครับซามูไรพเนจรนั่นเองครับชื่อเกมก็โคตรยาวเลยไม่ขอไม่อ่านก็แล้วกันคือมีอยู่เกมเดียวซามูไรพเนจรในมือถือ สำหรับแอนิเมะเรื่องนี้ดังอยู่แล้วครับดังขนาดที่ว่า ทำเป็นเวอร์ชันหนังคนแสดง3ภาคติดนะครับก็ชื่อภาษาอังกฤษก็คืออะไรนะซามูไร X ใช่ไหมชื่อญี่ปุ่นคือรูโรนิเคนชินนั่นเองนะฮะก็ใครที่อายุเยอะหน่อย ใช้คำว่าหน่อยก็ไม่ได้ เอาเป็นว่า 30 up เนี่ยรู้จักเรื่องนี้ทุกคนนะครับ โดยใครที่อ่านการ์ตูนนะรู้จักเรื่องนี้ทุกคนอยู่แล้วนะครับซามูไรพเนจรเป็นซีรีส์หนึ่งยอดฮิตนะครับสำหรับการมาของเกมนี้คือจะเป็นแนวแอคชั่นเต็มรูปแบบเลยแล้วก็เนื้อเรื่องอ้างอิงตามแอนิเมะเป๊ะเลย มีตั้งแต่สมัยนู่นเลยครับกำเนิดเคนชินเลยนะครับ ตอนนี้เคนชินสู้กับพวกชินเซนกุมินะครับ แล้วก็ยาวมาจนถึง แอนิเมะ หลักในซีรีส์เลยนะครับ เอาเป็นว่าใครชอบซีรีส์นี้ลองเล่นดูกันแล้วกันนะครับ มาถึงเกมสุดท้ายครับผม Hunter x Hunter World Hunt ครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่ 2 ของซีรีส์ Hunter x Hunter แล้วนะครับ มาแนว RPG นะครับ สามารถสร้างตัวละครของเราเองได้ด้วย ซึ่งจุดเด่นของเกมนี้เลยคือ มันจะมีคำถามเชิงจิตวิทยา ถามว่าแล้วตอบคำถามพวกนี้ไปได้อะไร คือมันจะมีการประเมินครับว่า ถ้าตอบคำถามแบบนี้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  เราจะได้เป็นเนนสายไหนนั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจะทำให้เราสามารถสร้างตัวละครที่เป็นของเราเองได้ การอัพ status ก็ค่อนข้างอิสระ แล้วก็จะมีตัวละครจากอนิเมะชื่อดังมาให้เราใช้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับกรคีลงคีรัวมีหมด เพราะฉะนั้นใครที่ชอบซีรีส์นี้ลองเล่นดูก็ได้ เอาเป็นว่าชอบซีรีส์ไหนก็นั่นแหละครับ มีเกมก็ลองโหลดมาเล่นดู เอาล่ะเป็นไงกันบ้างครับ จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ 10 เกมที่ผมคัดมานะครับ อย่างที่บอกแหละ มันมีเกมมือถือญี่ปุ่นเนี่ยในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมว่าเป็น100เกมนะ แล้วผมก็รีวิวไหวแค่ประมาณ 20-30 เกมที่มันดีๆนะครับ เดี๋ยวรายชื่อเกมที่ผมคัดมาให้ 20 เกมเนี่ยจะอยู่ด้านใต้คลิปนะครับ เพราะนั้นเกมไหนที่ไม่ได้พูดในคลิปนี้ไม่ได้หมายความว่ามันไม่สนุกนะ แต่คือมันถูกจริตของผม แล้วก็มีคนไทยเนี่ยสนใจมาก ก็เลยเอามานำเสนอให้กับเพื่อนๆทราบกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงเอาไว้เท่านี้แหละ ก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ปีที่ 4 ก็ถ้าเกิดมีอะไรอยากจะให้ทำอะไรนะครับ เพิ่มเติมบอกได้เสมอ ถ้าว่างจัดให้ ถ้าไม่ว่างขอโทษด้วยจริงๆนะฮะ ก็เร็วๆนี้ก็จะรับสมัครคนงานมาช่วยกันทำและทำไม่ไหวจริงๆครับผม เอาล่ะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะขอบ่นด้วยเพียงเท่านี้กันละกันนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะให้ใครที่สนใจเกมมือถือญี่ปุ่น ไม่มีความรู้อ่านญี่ปุ่นไม่ออกนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ มาช่องผมต่อให้อ่านไม่ออกก็เล่นได้ เพราะผมแปลให้เรียบร้อยแล้วครับผมนะฮะจำไว้เท่านี้กันละกัน ขอให้ทุกท่านโชคดี บ๊ายบายครับ